สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาชวนคุณดื่มกาแฟสมุนไพรนะคะ กาแฟสมุนไพรที่มีตัวถั่งเช่า เถาวัลย์เปรียง เห็ดหลินจือ ตัวเถาวัลย์เปรียงช่วยลดอาการปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็มีโสมสกัดลูทีนเพื่อบำรุงสายตา มีแปะก๊วยเพื่อบำรุงสมอง ถั่วเหลือง ถั่วขาวแทนครีมเทียมค่ะ แล้วเราก็ใช้ซูคราโรสแทนน้ำตาลด้วย วันนี้คุณดื่มกาแฟอยู่แล้ว หันมาดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพ แล้วรับรายได้ทุกๆห้าวันกันนะคะ กาแฟของบริษัทผงชีมูลเซอร์วิสกรุ๊ปเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อบำรุงสุขภาพ คนที่เป็นเบาหวานความดันก็สามารถทานได้นะคะ สนใจอยากมีรายได้ สนใจอยากทานกาแฟสมุนไพรดีๆ ที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ ได้สนใจติดต่อได้มาที่นี่ค่ะ หรือคนที่ส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้ให้กับท่านนั่นเอง มาค่ะ ดื่มกาแฟสมุนไพรเพื่อบำรุงสุขภาพ สุขภาพจะได้แข็งแรงนะคะ